เสน่ห์โดดเด่นของคุณช่วงนี้นะคะ จากพลังงานที่ขึ้นมาดูเหมือนว่าช่วงนี้คุณอาจจะดูมีความสุขกับการเฉลิมฉลองหรือเปล่านะคะ เกี่ยวกับครอบครัวคนรัก หรือว่าดูจะมีคนเข้ามาหรือเปล่านะคะทำให้เหมือนกับได้เจอการที่มีคนสะท้อนความเป็นตัวตนของคุณ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเข้ากันได้ ทีนี้พอเข้ากันได้เนี่ยค่ะทำให้เหมือนมีพลังงานของความสุขนะคะที่ เหมือนมีการวางแผนนะคะการใช้ชีวิตร่วมกัน หรือว่าเป็นลักษณะข่าวดีเนาะเพราะนั้นมันเป็นออร่าความสุขนะคะที่ออกมาจากคุณนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะไปเจอ partner คนคุยหรือว่าคู่หูที่ดีที่สะท้อนอย่างที่บอกไปความเป็นตัวตนหรือดูเข้ากันได้นะคะ มีพลังงานของการแลกเปลี่ยนนะคะ ความรู้สึกดีต่อกัน พลังงานในเรื่องของการงานบางคนเนี่ยอาจจะดูเหมือนดูมั่นคงนะคะ คุณดูมั่นคง แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะคะ ความสุขกับความมั่นคงทางการงานนะคะ ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของคนที่อาจจะเข้ามา ไม่ว่าจะมีคู่แล้วหรือบางคนที่อาจจะโสดมาละนะคะ ก็ดูเหมือนมีแนวโน้มที่จะพบเจอใครอยู่หรือเปล่าเลยทำให้สะท้อนความสุขเหล่านั้นออกมา พลังงานที่คุณอาจจะดูหายไปเงียบไปด้วยหรือดูนิ่งนะคะ ดูนิ่งอาจจะทำสมาธิดูเหมือนคุ้นคิดอะไรอยู่ ไปใช้เวลากับตัวเองนะคะ ปลีกตัวนะคะ เพื่อที่จะอาจจะไปเหมือนฟื้นฟูตัวเองก็ได้ค่ะ ไปใช้เวลาในการพิจารณาบางอย่าง แน่นอนก็อาจจะทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ หายไปไหน ทำไมดูเงียบไป ทำไมดูนิ่งนะคะ พลังงานของคนที่มีขอบเขตชัดเจนมากขึ้นด้วยนะคะ คือคุณอาจจะดู ด้วยความนิ่งเนี่ยแหละ บางทีก็อาจจะดูดุนะ ดูดุ แล้วก็อาจจะดูมีหลักการมีตรรกะมากขึ้น ดูชัดเจน ดูเด็ดเดี่ยวมากขึ้น ซึ่งมองว่าคุณน่าจะมีความคิดที่จะตัดสินใจบางอย่าง คือมีความชัดเจนอย่างมากนะคะ พลังงานของความชัดเจน พลังงานของความนิ่ง ดูบางคนอาจจะไม่ง้อใครหรือว่า ชัดเจนในตัวเองมากขึ้น รู้ว่าตัวเองนั้นต้องการอะไร ความเด็ดเดี่ยวนะคะ คุณน่าจะมี plan หรือมีการเดินทาง หรือเป็นพลังงานของนักสู้นะคะ ที่สะท้อนออกมาเห็นถึงความมุมานะพยายามอย่างมากในการที่จะดิ้นรนต่อสู้ การเดินทาง เหมือนเป็นคนสู้ไม่ถอยนะคะ เพราะนั้นบางคนอาจจะเหมือนได้รู้คำตอบหรือได้รับคำตอบบางอย่าง แล้วทำให้คุณรู้สึกพอ